พียงแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเล่นใหญ่ เล่นใหญ่แบบมโหฬารเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฮ่องกง สวัสดีครับผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังนะครับวันนี้ฉายเดี่ยวจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง นี่เลยนะครับ คนอันตรายล่าข้ามโลกนะครับพอดีได้ไปชมอรอบสื่อมาก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นยังไงน่าสนใจบ้างเห็นจากโปสเตอร์แล้ว ให้ความรู้สึกแรกนะฮะเอาความรู้สึกแรกจากโปสเตอร์ก่อนนะกันนะฮะ นึกถึงหนังสมัย <laughs> อาฉลองภักดีวิจิตรกับสรพงษ์เลยนะฮะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าสำหรับการเห็นโปสเตอร์นี้ครั้งแรกนะครับแล้วพอได้ไป ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนี่นะฮะนายตำรวจนอกเครื่องแบบที่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติภารกิจแทรกซึมเข้าไปในองค์กรแก๊งค้ายาเสพติดของเจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพล และในระหว่างทำการทำภารกิจเขาก็ได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ของทางการอีกคนหนึ่งและบังเอิญได้ช่วยชีวิตเจ้าพ่อ ยาเสพติดเอาไว้อย่างไม่ได้ตั้งใจจนกลายเป็นความสัมพันธ์ในเวลาต่อมาของทั้งสามคนนะครับที่สาบานว่าจะเป็นพี่น้องกันแต่แล้วเมื่อธุรกิจค้ายาของเจ้าพ่อประสบปัญหาจนต้อง ทำให้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ตรงไปที่สามเหลี่ยมทองคำก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เขาเริ่มระแวงในตัวเพื่อนทั้งคู่ว่าทั้งสองอาจจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่แฝงกายอยู่ข้างตัวเขาและเมื่อนั้นความรักก็แปรเปลี่ยนเป็นความแค้นและนำมาถึงจุดแตกหักที่ไม่มีวันหวนคืนนะครับเมื่อความรักและความแค้นมาถึงจุดจุดสิ้นสุดนะครับนั่นก็เป็นเรื่องย่อโดยประมาณของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกับคนอันตรายล่าข้ามโลกภาพยนตร์ที่มีดารา แสดงฮ่องกงที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยสำหรับคนที่ชอบดูหนังฮ่องกงอยู่แล้วนะครับผมขอใช้คำว่าเป็นไม้สุดท้ายของหนังฮ่องกงเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัวฟู่เฉิงซึ่งเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพที่เป็นน้องนุชคนสุดท้องเลยมีใครบ้างจุลเทพก็จะมีพี่ใหญ่หรือเต้าหัวมีเออไม่ใช่พี่ใหญ่ที่จะเป็นจางเซี่ยโหยอ่าแล้วก็มีหลิวเต้าหัวแล้วก็ต่อด้วยหลี่หมิงน้องนุชคนสุดท้องก็จะเป็นคนนี้เลยนี่นะฮะกัวฟู่เฉิงนะครับ ถือว่าเป็นน้องนุชคนสุดท้องในขณะที่รุ่นพี่นั้นก็เริ่มโรยลากันไปแล้วแต่ตัวกัวฟู่เฉิงเองนั้นก็ยังคงมีหนังแอคชั่นในสไตล์ของตำรวจเนี่ยออกมาให้ดูกันอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็อีกคนก็เป็นกูเทเลอร์ที่เป็นนักแสดงเอ่อเรียกว่าเป็นหนังชุดทางทีวีแล้วได้ก็ว่าได้นะครับดังสุดก็น่าจะเป็นเจาะเวลาหาจิตซีที่ทำให้เขาแจ้งเกิดอย่าง มีชื่อเสียงเลยนะครับส่วนอีกคนนี้ก็คุ้นเคยนะครับคุ้นเคยกันดีกับหลิวชิงหวนที่หน้าตาอาจจะไม่ค่อยหล่อเหลาเอาการเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนเขาเป็นดาราเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งของฮ่องกงนะครับเนี่ยดูจากหน้าหนังดูจากใบปิดแล้วอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขอบคุณทางค่าย RightBeyond ด้วยแล้วกันนะครับที่ให้โอกาสทางเพจบ่นบ้าภาษาหนังได้ไปเข้าชมใน รอบสื่อนะครับดูจากหน้าหนังดูจากใบปิดแล้วอย่างที่บอกไปอารมณ์แรกที่ผมนึกไปถึงหนังของสรพงษ์ในยุคของอาฉลองภักดีวิจิตรเลยนะครับแต่แน่นอนหนังฮ่องกงแอคชั่นก็ยังคงเป็นหนังฮ่องกงแอคชั่นอยู่ดีนะครับเป็นเรื่องราวของการตำตำรวจแล้วก็การแทรกซึมเข้าไปในแก๊งค้ายาเสพติดอย่างที่โด่งดังจนเป็นหนังคลาสสิกไปเลยก็ Internal Affair นั่นก็คือหลิวเต๋อหัวกับเหลียงเฉวยอันนั้นคือถือว่าเป็นตำนานคลาสสิกไปเลยก็ว่าได้ แล้วก็เรื่องต่อๆมาก็ก็ยังวนเวียนอยู่แต่หนังประมาณว่าหนังตำรวจแล้วก็แทรกซึมเข้ามาในแก๊งค้ายาจะวนเวียนอยู่ตรงนี้ แต่บางเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากจนแบบมีฉากยิงปืนที่ไม่แพ้ฮอลลีวูดเลยไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะไม่แน่ใจว่าล่าปิดเมืองหรือปิดเมืองล่าอะไรสักอย่างเนี้ยของหลิวเต๋อหัวที่ตอนนั้นได้ดูนะโอ้โหอึ้งอึ้งกับฉากยิงปืนของเขาที่ทำได้สมจริงแล้วก็ดุดันดุเดือดแล้วก็มันจริงๆมาเรื่องนี้นั่นคือจุดขายของหนังแอคชั่นฮ่องกงเลยนะครับหนังแอคชั่นฮ่องกงเอาจริงๆจะมีจุดขายอยู่ประมาณ สองสาม อย่างนะฮะหนึ่งก็จะเป็นกังฟูที่มีลีลาของวิชาการต่อสู้ที่สวยงามไปเลยไม่ว่าจะเป็นเจ็ตลีไม่ว่าจะเป็นดอนนี่เยนที่ตอนนี้โด่งดังไปเข้าขั้นอินเตอร์ไปแล้วหรือว่าจะเป็นเฉินหลงเฉินหลงเนี่ยนอกเหนือจากลีลากังฟูแล้วเขาค่อนข้างจะ เน้นไปเรื่องของทีมสตันแมนนะครับแล้วก็มีแนวเจ้าพ่อแล้วก็แนวตำรวจแบบนี้แหละฮะนั่นคือแนว สองสาม แนวของหนังฮ่องกงที่เราได้ดูแล้วก็ได้ชมอยู่กันเป็นประจำประจำนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เป็นแนวหนังฮ่องกงที่ว่ามาก็คือหนังแนวตำรวจที่แทรกซึมเข้าไปในแก๊งค้ายาเสพติดเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเล่นใหญ่เล่นใหญ่แบบมโหฬารเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฮ่องกงแล้วก็ซัดกันในเมืองซัดกันในเกาะฮ่องกงแต่เรื่องนี้ลากยาวมาถึงประเทศไทยลากยาวไปถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเลยก็ว่าได้นะครับนั่นที่นั่นคือที่บอกเราอยู่ในเรื่องย่อนะฮะไม่ได้ spoil เลยทีนี้มาว่าถึงว่ามาถึงความรู้สึกที่ได้ดูจบไปแล้วกันนะฮะออกมาเอาแค่ว่าห้านาทีแรกสิบนาทีแรกเนี่ยทำให้นึกถึงหนังเรื่องที่ว่าไปเมื่อสักครู่ของหลิวเต๋อหัวเลยนะฮะที่บอกว่ายิงกัน หูดับตับไหม้อะพูดง่ายๆกระสุนมีเท่าไหร่ใส่มาแบบไม่มีคำว่าเปลืองกระสุนสาดก็มากันแบบเอามันเลยตั้งแต่สิบนาทีแรกนะฮะก่อนที่จะเข้ามาสู่ปมเนื้อเรื่องค่อยๆมาเล่าว่าแต่ละคนดาราทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกูเทเลอร์หรือว่ากัวฟู่เฉิงเนี่ยเข้าไปผูกพันกับแก๊งค้ายาได้ยังไงนั่นก็เป็นส่วนของเรื่องเล่าก่อนที่จะลากยาวมาจนถึงสามเหลี่ยมทองคำที่เขาเล่ามาว่าเป็นแหล่งกำเนิดของยาเสพติดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะฮะถ้าทางฝั่งเอเชียเนี่ยแน่นอนใครก็ต้องพูดถึงสามเหลี่ยมทองคำนะครับถ้าเป็นทางฝั่งอเมริกาก็ต้องพูดถึงโคลัมเบียพูดถึงทางอเมริกาใต้แถวนู้นใช่ไหมฮะบ้านเราก็ต้องที่นี่แน่นอนเลยที่บอกว่าเล่นใหญ่ในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่หนังฮ่องกงเนี่ยเราก็จะเห็น location อยู่ในเมืองอยู่ในถนนที่เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะแต่เรื่องนี้เล่นใหญ่ตรงที่ว่า ให้ชวนชวนให้นึกถึงอาฉลองตรงที่ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมประมาณว่าถ้าอาฉลองได้มานั่งดูหนังเรื่องนี้นะคงจะยิ้มฟินแล้วก็กลุ้มกลิ่มไปเลยว่าเออหนังของเขามีคนได้แรงบันดาลใจด้วยนะทำออกมาได้ยิ่งใหญ่แล้วก็ ทุ่มทุนสร้างเรียกว่าถ้าดูเอามันนะเรื่องนี้มันแน่นอนนะฮะเพียงแต่ว่านิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะฮะความมันความสนุกแล้วก็เนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นในสไตล์ของฮ่องกงที่มีการต้องเข้าไปแทรกซึมสุดท้ายพอมาเฉลยปุ๊บคนที่อุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจให้เป็นน้องให้เป็นพี่ ให้เป็นเอ่อเรียกว่าสาบานเป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะสุดท้ายต้องมาเปิดเผยตัวว่าฉันคือตำรวจนะนี่คือมุกที่หนังฮ่องกงใช้อยู่เป็นประจำแล้วนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือฉากหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้าน เรียกอะไรปลูกฝิ่นหมู่บ้านที่ทำยาเสพติดส่งออกเลยก็ว่าได้มีการให้เหตุผลที่เราก็ฟังแล้วก็ ถามว่าถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจในส่วนหนึ่ง หนังมันให้เหตุผลอันนี้อันนี้คงไม่ใช่สปอยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หาได้ทั่วไปคือหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกนั้นนะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาที่ห่างไกลผู้คนการจะเข้ามาในเมือง ถ้าไปทางลาวหรือไปทางพม่าแน่นอนความเจริญมันสู้ทางฝั่งไทยไม่ได้เขาก็จะมาทางฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็นแม่สอดแม่สายอะไรประมาณนี้นะฮะแรกๆเขาก็ใช้วิธีปลูกผักปลูกหญ้าปลูกกะหล่ำปีปลูกอะไรพวกนี้แต่ด้วยความที่มันกันดารแล้วก็แห้งแล้งเอ้ยกันดารของการเดินทางนะฮะกว่าจะเอาผักพวกนั้นนะเข้ามาขายในเมืองได้ ซึ่งขายก็ไม่ได้เงินมากสักเท่าไหร่นะความอยู่รอดของเขาก็ค่อนข้างที่จะขัดสนแต่เมื่อมีพ่อค้ายาเสพติดหรือว่ามี ช่องทางเอาเรียกว่าช่องทางแล้วกันนะฮะในการปลูกฝิ่นเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเขาก็แค่อยู่ในหมู่บ้านเขาต่อเขาก็ต่อไป มีทั้งพ่อค้ายาเสพติดมีทั้งนายพลที่อาศัยอาศัยพ่อค้ายาเสพติดนี่แหละพูดง่ายๆอาศัยเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองจนกระทั่งแม้กระทั่งยึดเอามาจากพ่อค้ายาเสพติดแล้วก็ตัวเองทำซะเองเลยมันก็เป็นบริบทที่เราต้องเข้าใจคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะมันทำให้ ให้เราเข้าใจในในบริบทของตัวนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมันก็ มันก็กึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะเรื่องหมิ่นเหม่ทางศาสนาเนี่ย เอาเป็นว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราคงไม่เข้าใจหรอก คิดว่าน่าจะประมาณนี้มากกว่านะฮะนั่นก็คือเรื่องราวโดยรวมนะฮะแต่ความรู้สึกแรกที่บอกไปว่ามันแบบระเบิดระเบ้อยิงกระสุนสาดกระสุนกันแบบไม่เปลืองกลัวกลัวกระสุนแต่มาเล่นใหญ่เอาตอนท้ายตรงช่วงที่มาพีคใน หมู่บ้านที่ ทำผลิตเป็นโรงงานเลยล่ะเป็นโรงงานผลิตยาเสพติดเนี่ยเนื่องจากพระเอกของเราต้องเข้าไปช่วยพระเอกคนหนึ่งพระเอกเรื่องนี้มีสองคนถูกไหมฮะมีกัวฟู่เฉิงกับกูเทเลอร์กัวฟู่เฉิงเนี่ยยังคงแทรกซึมอยู่กับเจ้าพ่อค้ายาเสพติดตามไปจนถึงสามเหลี่ยมทองคำเลยกูเทเลอร์ก็เลยต้องตามมาจากฮ่องกงแล้วก็มาขอความร่วมมือกับทางการทางราชการเมืองไทยเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือตัวกัวฟู่เฉิงที่อยู่ในหมู่บ้านสามเหลี่ยมทองคำนะครับส่วน ส่วนฉากจบเนี่ย ถามว่าถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีเลย <laughs> มันฮะมันมากเลยมีทั้งฉากเครื่องบินปูพรมมีทั้งฉากยิงปืนมีทั้งฉากอะไรซึ่งถามว่าความสนุกผมให้เต็มร้อยเลยนะเพียงแต่อาจจะขัดใจในเรื่องบางเรื่องที่เราเป็นคนไทยพอเราเห็นแล้ว เป็นเรื่องปกตินะฮะว่ามุมมองของชาวต่างชาติชาวต่างชาติหรือชาวต่างประเทศเวลาทำหนังที่เกี่ยวกับเป็นไทยเขาอาจจะไม่เข้าใจอะไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บางเรื่องเขาอาจจะเข้าใจผิดบางเรื่องเขาอาจจะเข้าใจไปแบบนั้นมันก็เลยทำให้เราอาจจะขัดใจเล็กๆนะฮะเพียงมองเพียงแต่มุมมองของผมเองมากกว่าที่มองว่า ถ้าเรื่องนี้สร้างเมื่อสักสิบยี่สิบปีที่แล้วนะ มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบฮึกเหิมมากเลยเวลาเห็นทหารไทยกองทัพไทยบุกเข้าไปปราบปราม กองทัพยาเสพติดนะฮะซึ่งในปัจจุบันนั้นอืมผมว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำอะไรอย่างนั้นได้นะฮะอยู่ๆจะบุกเข้าไปใน หมู่บ้านที่ผลิตยาเสพติดที่อยู่ในสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย มันเป็นหนังเอางี้ดีกว่านะมันเป็นหนังนะฮะถ้าเป็นเรื่องจริงผมดูข่าวมาตามข่าวมายังยังยังไม่เคยเห็นที่ทางการไทยที่จะกล้าทำอะไรถึงขนาดนั้นนะฮะแต่เนื่องจากความเป็นหนังในเมื่อเขาใส่เต็มแม็กขนาดนั้นดูแล้วสนุกครับดูแล้วมีความสุขฮะใครที่คิดถึงหนังฮ่องกงแอคชั่นแบบดิบๆแบบเดิมๆที่มีทั้งความสนุกในเรื่องของ หักเหลี่ยมเฉือนคมกันในสไตล์ต้องทำยังไงไม่ให้เขารู้ว่าเราคือตำรวจปลอมตัวมาทำยังไงที่จะต้องเก็บงำความลับเอาไว้อันนี้ยังคงมีความสนุกอยู่ฉากยิงปืนเขาก็ยังคงมีอยู่แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ก็คือระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างที่ผมบอกนะฮะเล่นเอาแบบอลังการงานสร้างมากมันฮะสนุกดีฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง RightBeyond อีกสักรอบแล้วกันนะครับที่ให้ทางแอดโก้ บ่นบ้าภาษาหนังได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กับคนอันตรายล่าข้ามโลกนะครับจะเข้าฉายเห็นเขาบอกว่าเฉพาะในเครือ เอส เอฟ เท่านั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ยังไงสนใจแล้วก็คิดถึงความมันระห่ำในแบบหนังฮ่องกงแอคชั่นแท้ๆไปดูกันได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่ค่อยชื่นชอบหรือใครที่ ไม่ชอบ กลิ่นอายของหนังฮ่องกงว่ามันเชยว่ามันไม่ทันสมัยก็อาจจะไม่ชอบก็ได้อันนี้ไม่รู้นะยังไงลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วกันผมในฐานะที่ครั้งหนึ่งเคยชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบสำหรับหนังฮ่องกงยุค แปดสิบ เก้าสิบ มาโดยตลอดผมมองว่าเรื่องนี้ผ่านเลยถ้าสำหรับความสนุกแล้วก็ความมันนะครับแล้วก็มองว่าเนี่ยสามคนที่เห็นเนี่ยผมว่าเป็นไม้สุดท้ายแล้วจริงๆของหนังฮ่องกงนะหมดจากรุ่นนี้ไปก็น่าจะมีคนหนึ่งเซียทิ้งฝงหรือเปล่าเออไม่แน่ใจเขาก็เป็นรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะโด่งดังนะฮะแต่เขาก็อายุห้าสิบแล้วนะไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วเพราะว่าหลุดจากอันนี้ไปก็เป็นประเทศจีนไปเลยเป็นดาราจีนไปเลยเป็นดาราที่ขายสำหรับคนรุ่นใหม่ของคนจีนแผ่นดินใหญ่ไปเลยไม่ใช่ดาราฮ่องกงแท้ๆแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากไปดูหนังฮ่องกงแท้ๆเรื่องนี้ แนะนำให้ไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดด้าแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดปุ่ม กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้เอามาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ยังไงซะขอขอบคุณมากด้วยกันขอขอบคุณสถานที่ด้วยแล้วกันนะฮะให้เดาว่าที่ไหนนะฮะแต่ไม่ใช่เครือ เอส เอฟ แน่นอน <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ